เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวาเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตติเต ภิกขุ ภะคะวะ ภะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ เมตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ นะญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากตะเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชปิชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวัฏังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุโหกาลังละกะโรติอุตริง อปติวิชัมโตธัมมโรกูปะโคโหติ เมตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตตายะอาเสวิตายะภาวิตายะ พหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะอิเมเอกาทสานิสังกาสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติก ติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณา เมตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเรหิทิสาภารณาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ รันตุตุอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวราอภยปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอภยปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอภยปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนา ริยาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตุตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิสโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายาทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสาสัตตาอเวราอภยปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายสัตตาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะ อาทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวราอภยปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายาอนุทิสายา ยะปานาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายปานาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตต รายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายภูตา อเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิ นายะอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายะอุ ภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายปุคาลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมาท ยะทิสายปุคาลา อเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตราทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเออเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายะ ปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาอเวราอัปยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาอเวราอัปยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปา ปริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปะ ริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปาริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปะ ริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจา ปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปัญญาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเออเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทุขีนายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะ อนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโย อเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตต รายาอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเห มายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุเร ริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอเวริยา อริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตต รายาทิสายะอนาริยา อเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายะอนาริ ยาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายาอนุทิสายะอนา ริยาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทุขีนายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายาอนุทิสายะเทวาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนุ อุตตรายาทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายามนุสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายา อนุทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทุกขินายาอนุทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายามนุสาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายมนุสาเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติ มายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพตุทักขินายาทิสายวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหทิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตุตุติ อิเมหิสห ทัสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะอุป คาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตา ปังวัชเชตวาอสันตาเปตินะปริยาทานังวัชเชตวาอป ริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขีโนโหตุมาทุขีโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทิยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภมวิหารภาวนานิธิตา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทว ตาคตา สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธา ภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพ สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ